ทุกคนนี่ค่ะ หน่อไม้ที่เราไปหักมาค่ะ เอามาแค่พอกินแค่นั้นค่ะ เอามาเยอะมันหนักค่ะ วันนี้เราจะต้มจิ้มน้ำพริกค่ะ ที่เหลือเราก็จะแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ
อันนี้สวยมากว่ะอันนี้私取る。จริงๆこれは土の中ね。
おお、そういうことね。
若い。若いな。
若いの、うん、若いよ。
นี่ค่ะ เราจะต้มหน่อไม้ 15 นาทีนะคะ นี่ค่ะทุกคนหน่อไม้ต้มนะคะ ต้ม 15 นาทีหวานมากค่ะทุกคน แต่สีของเขาเป็นแบบนี้คือเป็นธรรมดานะคะ ทุกคนเป็นธรรมชาติของเขานะคะ ต้มแล้วจะมีออกสีแบบนี้นะคะ
มาจ้าทุกคน นี่จ้าหน่อไม้ หน่อไม้ที่เราไปหามานะ ไปหักมา เขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะทุกคน สีธรรมชาติ หวาน หวานหอม น้ำพริกน้ำปู กระถิน มีทั้งสดทั้งต้ม แซ่บ มะระขี้นก ที่สวนของเรานั่นเองนะคะ ผักทุกอย่างที่สวนของเราค่ะทุกคน ยกเว้นหน่อไม้ หน่อไม้คือแบบหอมหวานมากค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีความขมความขื่นไม่มีเลย
ผักกระถิน กินกับน้ำพริกน้ำปูก็อร่อยนะทุกคน แซ่บ ข้าวหมดหม้อแน่เมนูนี้ มะเขือ หน้านี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผักเนาะ บวบต้ม หวาน เดือนนี้เดือน 10 เดือนตุลามีหน่อไม้กิน โอ้ย มีความสุขมากค่ะทุกคนอยู่ญี่ปุ่น มีหน่อไม้สดๆกินเดือน 10 แล้วมันหอมหวานมากค่ะทุกคน หน่อไม้ชนิดนี้ จะ 5 นาทีแล้วขออนุญาตกินต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย